สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องTHESPORTOFBOYในเกม Miniworld นั่นเองวู้
อุ้ยก็ฉี่ละ
ใครฉี่ราด ขออธิบายก่อนนะทุกคนวันนี้ผมจะมาสร้างสวนสนุกนะคะทุกคนสร้างสวน
เอ้ยฉี่ละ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 
ทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มไปเริ่มสร้างสวนสนุกกันเลยนะทุกคนโอเคไป คุณจะช่วยผมสร้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
คุณพ
พี่จะเป็น
อแล้วไม่ใส่บึ้ม
ไอ้
ไม่ใส่ โอเค
ให้แมวมาไล่กิน
นี่โอเค อ้าวทุกคน แต่ก่อนผมใช้แต่บล็อกนี้ไม่ใช่ดิโอเคเราไปเริ่มสร้างกันเลยผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นสวนสนุกนะ บล็อก
สร้างเองนะสวนสนุกเพราะว่าผมไม่
ได้ เดี๋ยวผมจะสร้าง
ค่อยเชี่ยวชาญเรื่อง วงจรไฟฟ้า
โอเคเดี๋ยวผมจะอุดตรงนี้ไว้ก่อน สร้างทางเข้าก่อนเลยทุกคนตอนนี้สร้างทางเข้าก่อน
ไม่อะผม ไม่อยากสร้าง สร้างเป็นแคมป์ดีกว่าเคยจะสร้างเป็นแคมป์ก็แล้วกัน ขี้เกียจสร้างบ่อปลา
ตอนนี้ต้องออกแบบก่อน จะสร้างสวนสนุกยังไงดี ไหนวะ อย่างนี้ อย่างนี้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 
ดูหมู่บ้านของเรา
ใช่
คุณจะสร้างรถไฟ
ใช่สร้างสถานีรถไฟ
สถานีไปได้จริงปะ
จริง
จริงเหรอ
จริง
ถ้าทำได้ผมจะเรียกคุณว่า
อะไรครับเรียกว่าอะไรครับ
พนักงานก่อสร้าง
ตึ้งตึ้งตึ้ง โอเค ขวาคลิกขวาคลิกขวา นี่แหละอุ้ย รถขอรถหน่อย รถนี่แหละต้องการรถแบบนี้เลยเพื่อเอามาทำอย่างนี้ นี่แหละ ไปก่อน แล้วก็นี่อ้าวแล้วรถผมไม่ได้สปอนมาเหรอเนี่ย โอเค ทำไมมันสปอนไม่ได้สปอนได้แค่ตรงนี้เหรอ โอ้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนทิศนิดนึง
อ๋อนั่นรางรถไฟ ผมนึกว่าจะเป็นอลังการใหญ่ๆ
คุณอย่ามาดูถูกอย่ามาดูถูกรถสถานีรถไฟผมนะ
คุณก็แค่สร้างเป็นรางรถไฟอ่ะไม่ต้องแบบไม่ต้องเคลื่อนที่ได้ก็ได้แล้วคุณ
อย่ามาดูถูก
ก็ใช้แบบ part ที่แล้วอ่ะนั่นแหละใช้แบบ
อุ้ย
เป็นรถแบบ
นี่แหละ
part ที่แล้วอ่ะแล้วก็สร้างเป็นสองขาใหญ่ๆ
โอเค มันสร้างได้แค่ นี้คุณอย่ามาดูถูก อย่ามาดูถูกแล้วรถผมก็บั๊ก
ดูถูกบ้าน ไม่หรอก
โอเคเดี๋ยว บ้านพี่นะ ก็นี่ไงบ้านเรา ก็นี่ไงบ้านเราใน Miniworld เอ้ยทำไมของผมบั๊กอะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็สร้างรถไฟเป็นที่เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก็โอเคเรามาลองทดลองนะครับคุณนิดำมาทดลองกันไหมครับ
ไม่อะผมสร้างแคมป์
อ้าวโห โอเคเดี๋ยวเราต้องก่อนอื่นนะเราต้อง สร้างตรงนี้ก่อนสร้างรถไฟแล้วก็เราก็ไปแว้นรอบเมืองกันเถอะ นี่แหละครับนี่คือรถสถานีรถไฟแห่งแรกของหมู่บ้านนี้เลยครับทุกคนสร้างโดยผมเองเนี่ย โอเคมันก็ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่ถ้าผมเร่ง speed มากเกินไปมันก็นี่แหละนี่คือทัวร์รอบหมู่บ้านจริงๆนะครับทุกคน ไม่แต่ว่าเดี๋ยวผมช่วย
ในใจคุณ
บันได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 
อยู่ในบล็อกคุณ
โอเคอันนี้คือสิ่งก่อสร้างอะไรครับ
ก็จะเป็นแคมป์ที่พอคนหลงเข้ามาก็จะได้สิทธิพิเศษในการตายค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะวาง monster อยู่ข้างในประมาณ10ตัวได้
โอเค บึมด้วย
คลิปนี้บึ้มเยอะมาก พอคลิปถัดๆไปนะคะ พอคลิปแบบ เริ่มแรกก็จะไม่ค่อยมีบึ้มรอบที่สองนี่ก็มีอยู่ คลิปถัดๆไปนี่บึ้มจังเลย
อ่าฮะ <laughs> จริงๆตามที่เขาบอกนะครับ ตรงนี้วางไม่ได้เดี๋ยวต้องส่วนหินนิดนึง
นี่ต้องเอา อะไรไป
โอเค อ่ะโหแหลก แหลกอี โอเค เดี๋ยวเราก็สร้างพี่คุณนิดาทำไมสร้างน้อยจังครับ สร้างน้อยอ่ะ
โอ้สร้างน้อยเหรอไปดูตรงนั้นดิผมสร้างเองนะเห็นไหม
ใครสร้างครับผมสร้าง
ไม่
ผมสร้าง
จริงอ่ะ
โอเคไม่จริงไม่จริงไม่จริง
มันแคมป์ของผม
โอเค อ๋อแหลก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  อ๋อไม่แหลก อันนี้แหละแหลกไม่แหลก สรุปว่าแหลกหรือไม่แหลก
ไม่รู้
ไม่รู้ คุณหลังคาเป็นหลังคาอะไรครับหลังคาหินเหรอ หิน แอนเหรอ นี่แหละเอาหินนี้มาใช้เลย โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณไปแว้นรถกับผมหน่อยนะ เหงา
ได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าฝนตก
เอ้า ระวังลื่นถ้าฝนตกหมายถึงอะไรครับ
ไม่คุณวางบล็อกอันนี้ดีนี่
ไหน
วางอันนี้
เอ้า โธ่ ต้องแก้อีกละ
มันชื่อว่าหิน อิฐหินร้อยล้ ว
อิฐ อิฐ
อิฐหินลอยร้าว
อีฐาน
อีฐาน
ตึงตึงตึง โอเค อันนี้คืออะไร อิฐหินลอยร้าว นี่แหละเจอละ
รอยร้าว
รอยร้าวโอเค
รอยร้าว
รอยเท้า ไม่น่าเลยเลย
แค่ของผมนี้
คุณตอบคำถามผมหน่อยถ้ายุงลายมาต้องทำไง
ก็ตกไป
ผิดครับตบสิ
ละเมื่อกี้คุณเล่นกับผมจะชัดเลยตอนที่ตัด
เทนี่แหละครับแค่ตั้งแคมป์การตั้งแคมป์เสร็จแล้วครับโอเคเราไม่ต้องใส่รายละเอียดข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยไหม
เดี๋ยว ผมขอใส่ monster ก่อน แล้วก็
คุณอยากให้มันนำน่ากลัว
คุณ มานี่หน่อย
อะไรครับ
อันนี้ผมอยากให้คุณใช้พรสวรรค์ส่วนตัวของคุณ
อะไรครับ
มานี่
อะไรครับ
ตามผมมา
อะไรครับ ไหน
ผมอยากให้คุณสร้างแคมป์ในนี้สร้างเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้ One little two little three little angel five little four
อ๋อแบบนี้เหรอ
เป็นแคมป์เล็กๆอ่ะ
โอเคได้
ขุดลงไปสักประมาณ4บล็อกพอนะแล้วก็สร้างบันไดให้ด้วย
โอเคเกือบแล้ว ได้ครับเดี๋ยวผมคุณให้
One little two little
ไม่แคมป์เราแค่นี้ก็พอคุณแคมป์เราไม่ต้องสูงมาก
little
เดี๋ยวนะแคมป์เราต้องสร้างจากขนแกะ บันได บออ่านอันใดผมสร้างสวยนะคุณไม่เชื่อหรอ เอาไม้สร้างดีกว่าไม้สร้างดีกว่าคุณเดี๋ยวผมขอสร้างนี่คุณเปรียบเทียบนะระหว่างแคมป์ของคุณกับแคมป์ของผมนะดูนะคุณดูแคมป์ของผมนะ
ไม่แคมป์ผมจะใช้ขนแกะ
นี่ ตึงตึง ตึงคุณมันมาดูแคมป์ผมดิ เดี๋ยวขอเป็น
คุณวางหินให้ผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมค่อยแก้แล้วกัน
ไม่เอาครับ ใส่เป็นบึ้มนะ นี่แหละมาดูแคมป์ผมสิคุณมาดูแคมป์ผมแล้วก็จะรู้ว่าใครโหดกว่า ดึงดึงมายายีสักไก แต่ว่าแคมป์ผมแทบไม่มีเขาเลยนะ แทบไม่มีพื้นที่เลย แล้วก็ตรงนี้เว้นสองครับทุกคนเว้นสองใครอยากสร้างตามก็สร้างนะทุกคนเพราะว่า
ถ้าใครไม่อยากสร้างก็ปิดคลิปจะดูซะ
ผม เฮ้
แล้วก็ไปดูช่องดัมเบอร์เซนพีแทน
ยอย่า ไม่คุณ
ใส่ปื้มให้ด้วยนะถ้าไม่อยากให้ ท่านผู้ชมย้าย
โอเค
เดี๋ยวนี่นะ แล้วผมจะใส่สลับตรงนี้ สลับเป็นสลับ มันไม่อยู่ไหน
คุณมาดูแคมป์ผมสิ แต่แคมป์ผมจะใหญ่หน่อยจะใหญ่หน่อยนะ
ใหญ่
ใหญ่
อุ้ยมีคนฉี่ราดที่แคมป์คุณนะ
เอ้ ย คุณนั่นแหละฉีราด
คุณไง คุณฉี่ราดที่แคมป์
นี่แหละเสร็จแล้วแคมป์บ้านผมแต่เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวผมต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะพรมใช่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 เราต้องการพรม นี่แหละผมว่าผมอยากได้พรมสีขาวนะทุกคนนี่อย่างนี้ อย่างนี้ตึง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  ตึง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  ตึง ตึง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 โอเค เคนแหละก็เป็นบ้านได้แล้วทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากทำก็คือเอารั้วมารั้วนี่เลยนะคะทุกคน ผมขอนำเสนอไม่ใช่ นี่แหละ ดูนะและใครอยากจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้นี่แหละ
ใครไม่อยากไปใช้ก็
นี่คือ ไม่ต้องใช้
ปิดคลิปจบ
ไม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตรงนี้ต้องเอาเป็นบันไดนะครับทุกคน บัน ไม่ใช่บัน
มันไม่
บันไม่คืออะไรครับ
มันผิด
ขวา นี่แหละกลายเป็นโต๊ะแล้วกลายเป็นโต๊ะอาหารแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้เป็นเตียงนอนสักที่หนึ่ง เอาไว้ข้างหลังอะ ผมจะว่าตรงนี้มันใกล้ไป
คุณทำอะไรอ่ะ
สร้างอะไรก็ได้ที่ผมอยากสร้างครับ มันก็คือโต๊ะกินอาหารครับโต๊ะกินอาหาร นี่แหละแล้วก็นี่โต๊ะกินอาหารเลยแล้วก็
แคมป์คุณไม่สมจริงเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมครับ
แคมป์คุณไม่มีที่เอาไว้แบบที่ยึดของไว้นั่นน่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมสร้างให้ บอกมากันเดี๋ยวจัดให้
นี่ผมมี
อ้าวผมไปลบตรงนี้เฉยเลย เอาไปอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็เอาตรงนี้มาไว้เลย โอเค นี่เลยกลายเป็นแคมป์ของเราแล้วทุกคนแคมป์ที่ดีที่สุดในโลก คุณทำอะไรครับทำอะไรอยู่ครับ โหแล้วดูแคมป์ของคุณเดี๋ยวโหแคมป์โบราณชัดๆเลยโอเค
บ๊ายบายหมดแล้ว เอ้ ย
แคมป์โบราณคุณเสร็จคุณเดี๋ยวตอนนี้ตัดภาพมาที่ตอนคุณนิดาเสร็จเลยครับ1 2 3บึ้มเลยครับ
เฮ้ยอย่าวางคุณ
<laughs> โอเค ไปนี่คืออะไรครับ
คุณวาง
โอ้ จำสวยอะโอเคไปคุณไปที่นั่นเลยดีกว่าเดี๋ยวมันช้า
ใครจะเร็วกว่ากันคุณเร็วหรือเราเร็ว
อุ้ยแป๊บนึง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 คุณอย่าเพิ่งไป
ถึงแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผมว่าอันนะผมขอเป็น
ห้ามบินนะ
ฮะ นี่คืออะไร แป๊บนึงนะ
หนึ่ง
แป๊บนึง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 
คุณมานี่มาหาผม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะผมบอกแล้วมันอยู่ไหนอะคุณอยู่ไหนอะ ไอ้ลูกกิ้งนั่นไหนมันอยู่ไหน ตรงนั้นน่ะไอ้ตัวที่มันยิงไปอะคุณเอาไว้ไหน ไปผมบินไป เพราะคุณยังไงคุณก็เร็วกว่าอยู่แล้วล่ะ มาแข่งกันแข่งกันแข่งกันเดี๋ยวผมก็เร็วกว่าอยู่แล้วล่ะ ไปแล้วจ้าคุณห้ามใช้วิธีเดียวกันกับผมผมไปแล้ว ผมไปแล้ว ผมถึงแล้วว่าคุณอะ
ถึงไหนเอาใหม่ถึงไหน
เรียบร้อย ผมอยู่สถานีแล้ว
เอาใหม่
ได้หัวไปทุบเอ้ยแล้วมันก็ย้อนกลับไปอะ มันอยู่ไหนแล้วอะ โอเค โอเคไปมา
เย้
เริ่มที่สถานีตรงนี้นะมา หนึ่งสอง
เดี๋ยว เดี๋ยว ห้ามนั่งรถนะห้ามทำ
ได้หมดได้หมดยกเว้นบิน หนึ่งสองสามไป อุ้ยทางนี้ไปดีกว่าอุ้ยอัน ไปแล้ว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 
ไม่ได้ผมถึงแล้วเมื่อกี้
ได้ผมไปแล้วกว่า
อะไรผมไปถึงแล้วเนี่ย
เนี่ยนั่นน่ะ
เย้
นั่
ผมไปถึงแล้ว
นไปนู่นเลย
ผมไปเร็วกว่า
ก็ได้ก็ได้ คุณแอบโกงอ่ะคุณโกงอ่ะคุณแอบโอเคก็
เอออะไร
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใส่กุ้งเยอะๆเลยใส่กุ้ง
เดี๋ยวสวัสดีครับบ๊ายบาย